ทุกคนครับวันนี้นะครับจะมารีวิวเพลงหนึ่งให้ฟังนะครับเป็นเพลงที่ความหมายดีมากเลยนะครับเป็นเพลงที่ความหมายอ่ะโอ้โหซาบซึ้งมากเขาเป็นคนนึงนะครับที่เวลาได้ฟังเพลงอะไรเพราะๆใช่ไหมครับก็เลยอยากมาแบ่งปันนะครับเพลงนี้นะครับชื่อเพลงว่า introvert นะครับของพริกไทยกับโกะนิพนธ์นะครับเพลงนี้นะครับเหมือนทำให้คนที่เป็น introvert ได้ฟังอะครับเดี๋ยวเขาจะท่องท่อนฮุกให้ฟังนะครับท่อนฮุกพูดว่าร้องว่า โลกที่คนเป็นล้าน ขอแค่เพียงคนเดียว ขอที่ไม่ลวงหลอกให้เชื่อว่ารัก หลอกให้เชื่อแล้วค่อยเชื่อใจ ฝนที่ตกจากฟ้า ขอแค่เพียงหยดเดียว ก็แค่ขอคนที่คล้ายกันได้มารัก ได้ช่วยกันปลอบประโลม ช่วยฟื้นหัวใจที่ตายโห โคตรแบบโคตรเข้าถึงอะแบบท่อนฮุกทัดใจมากเลยครับทุกคนเขาชอบเพลงนี้มาก
ใครช่วยรักษาที
เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ
โลกที่คนเป็นล้าน ขอแค่เพียงคนเดียว ขอที่ไม่ลวงหลอกให้เชื่อว่า